ចៅមកសួរ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับนุช channel นะคะ
ពី យក
วันนี้เอสพามาส่อง
ចៅ เด้อ
ตัวเลข
สามตัวบน
พญาบึ้งที่สวนยางนะคะ
ของตรงเด้อแม่ใบตู้สมเจริญเตเนาะ
ก่อนที่จะไป
สามตัวตังเรือดังกรอมแม่
ขอตัวเลขพญาบึ้งนะคะแอดก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้
สามตัวตรงสองตัวล่าง
ពី
ด้วย
ก็
ក៏បាន បេក៏បានឲ្យតែ ម៉ែ ឃើញចិត្ត
นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์
ច្រើន
កូនចៅណា
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ
នៅ ចាំតែ ពិធី
งาน
ไปค่ะ
ឯង
มาตังกซีเด้อแม่ จริง
ថ្ងៃនេះ ថ្ងៃសីល ផង
យក ឲ្យកូនឲ្យ ចៅเด้อไงเปรียធំយកចេញមកឲ្យ ថាបានឲ្យថាពីបានទៅពីមโนយូរហើយ មួយ ឆ្ងាយ ផងជ្រៃផងទៀតសាធុហើយយមឲ្យកូនឲ្យចៅเด้อឲ្យរះឲ្យរះបានเด้อแม่យកអាត្រង់ចេញមកហេរះផងត្រូវផងទៀតឲ្យល្បីឲ្យល្បឺកូនចៅក៏ចង់ត្រូវដូចគ្នា
សូមទៅម ន្តការ
អង្គឲ្យកំព្រីចេះផ្លេចត្រឡត់ឯងមកធ្វើតងតាវិនត្រឡត់ เด้อแม่แม่ដាក់ឲ្យអូ
เป็นการใส่ตัวเลขศูนย์ถึงเก้านะคะ
สาม
ตอนนี้ก็ได้ใส่ตัวเลขไปครบแล้วนะคะ รอลุ้นต่อไปนะคะ
ប្រុងគេមិនសនេះទេប្រុងគេទៀតទៀតកូនចៅសុំចាក់លេជូត្រាเด้อแม่อยู่អាត្រង់ចេញមកអុយเด้อ កើតជោគកើតលៀបយកកូនចៅត្រូវល្បីល្បឺត្រូវតងឡាងត្រូវតងបិនមកឮឈ្មោះបោះសំលេងមើល
ត្រូវអាតាំងប្រាំមួយតួ
មួយទូសាធុ
อือหือไม่ได้กดถ่าย
ติดเฮ้ยអញអញชอบกดทายខ្ញុំชอบกด เอ้ยแม่อยู่เชงโมเดอร์นี่កូនចៅอยู่จานត្រង់ទុកឲ្យเด้อนี่សុំเด้อ ជួយកូនជួយចៅយួរត្រមអុយជីមកធ្វើខាវផងក៏ឆ្ងាយផង
ค่ะท่านผู้ชม พญาบึ้งก็ได้คาบตัวเลขมาให้แล้วนะคะ
บุญเด้อ
นี่นะคะท่านผู้ชม งวดนี้ก็เป็นงวดแรกนะคะ ท่านผู้ชมที่แอดได้มาขอที่สวนยางนะคะ มาขอกับพี่นางเจ้าของสวนยางนะคะ ค่ะท่านผู้ชม พี่นางเจ้าของสวนยางก็จะเป็นผู้เปิดนะคะ
อันไหนก่อนไหนหลังเนาะพี่
นี่อันนี้ได้โน
จ้ะก็เอาตามตามแถวเนาะพี่เนาะ
ยัวอ่ะ อืม
ค่ะ ตามแถว
อันนี้โนกรอบกี แปดอยู่ตรงนี้
แปด
แปดเนาะค่ะ
ตัวเลขตัวเลขที่เปิด เป็นเลขแปด
ตัวเลขที่เปิด อันนี้เลขเอิ้งเด้
ไหน
ตอนนี้เลขหก
ที่หก
หก
โนยังแจกนะอันนี้คิดถูกแจกนี่
จ้ะ จ้ะ
ยิงอยู่ตามลำดับเอาที่จับกูอยู่โต๊ะเนี่ยติง
จ้ะ
ที่วางไว้แบบนี้
กลับมาสี่ตัว
อุ๊ยมีศูนย์อีก จุย
มีศูนย์
หกศูนย์
อ๋อมีสี่ตัวเนาะพี่เนาะ
มีสี่อันขึ้นท่าตี
อืมสี่ตัวสี่อันนะคะ
อ๋อ แม่เอ้ยแม่ไว้เตราเด้อสมเด้อ กดจุกกดเรียบเตราระเคนีย
สองไหม
ห้าเนี่ย
ห้า
ห้า
เลขอบองทามันเตียนเลย อายุเคยสอบกอ
ใช่ค่ะพี่
ทองเคนียต้องหมดเลย
จ้ะ
แต่บองเด็กสอบเคยให้ถ้าเกิดครูนะเกิดเลขห้าเกิดเลขเก้า
จ้ะมามามาคุยกับเรากันเป็นประเด็นกัน มา
โอ้ยเรื่องไงเลขเลขทองที่เนี่ยเลขทองโทรศัพท์เอง
จ้ะ
อืม ถ้าเกิดห้าเกิดหกเกิดเก้าเกิดเออ เกิดมาเลขแปดมาแทนก็พอดีเลขเรายิงเลขสับหมวดมุนนะ
จ้ะ จังบางจัง
เออ
ค่ะตัวเลขก็ได้มาแล้วนะคะ สี่ตัวสี่ใบเนาะพี่
อืม
จ้ะ มาก่อนอันไหนคะมาก่อนแปดป่ะคะ
เลข อันนี้อยู่ตรงนี้อันนี้กี่เรียงตกใบแจก็เอามา แบบนี้นี่กี่ตกอ่อนแจง
จ้ะเขาเรียงให้แบบนี้เนาะพี่เนาะ
อืมกี่อยู่ตามชั้นกี่นะ
จ้ะ แปดแล้วพี่จับตัวแปดมาก่อนเนาะเมื่อกี้
อืม
แปดแล้วก็ หก
ตั้งหกหกศูนย์
หก แล้วก็ศูนย์ก็ห้าเนาะ
ห้า จ้ะ
คือ ได้สี่ตัวนะคะเขาก็จัดเรียงตามลำดับนะคะ อ่าคุณพี่ก็จับมาแล้วก็เรียงตามที่เขา อ่าตายายพญาบึ้งนะคะคาบมาให้นะคะท่านผู้ชม ในวันนี้นะคะตัวเลขก็เข้ากันกับ
อืมเลขเดยุง ที่เราฝันที่เราพูด
ที่พี่ฝันเนาะ
อืมว่า
พี่
ฝันเห็นครูนะ เพราะว่ามีห้า
ฝันเห็นครู
ฝันเห็นครูมันจะมีห้ามีเคยถ้าห้าหกห้าเก้านะ
จ้ะเพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน
อ่าอ่าแล้วก็แต่มีแปดมา แปดก็ใช่ แปดก็เลขแต่ยึงเด็กสอบที่เราฝันน่ะ
จ้ะ
เห็นรอสิบที่ว่าจะมางวดนี้เลขเลขมันเลขเดียวกันเลขเดิมน่ะเลขที่เราพูดกัน
ค่ะ จ้ะ
ห้าแปดหกแปดนะ <laughs> เออศูนย์แปด
จ้ะห้าแปดหกแปดเนาะพี่เนาะ แล้วตรงนี้ ตรงนี้ที่พี่มาขอขอกี่รอบแล้วคะนี่ขอกี่ครั้งแล้วคะตรงนี้
ขอไลค์ค่ะขอไลค์รอบแล้วแต่ก่อนก็เข้า เข้าทุกงวดมันไม่เข้าอยู่สองงวดแหละไม่เข้า ก็เริ่มเริ่มทำงวดนี้
อ๋อ
อืม
ไม่เข้ากี่งวดแล้วนะคะ
งวดที่มันสองงวดแล้ว แต่เว้นไว้แล้วงวดหนึ่งไม่
อ๋อเว้นแล้วเนาะไม่ได้เอาเนาะ
เว้นแล้วจ้ะงวด
คืองวดนี้คือ
งวดที่แล้วไม่ได้ทำเพราะว่างวดก่อนสองงวดนู้นมันไม่เข้า
จากงวดที่แล้วไม่ได้ทำเนาะ
มัน
อืม
เขาเอาออกมาอยู่ แต่ว่าเลขมันไม่ออกก็เลย หยุดอย่านะพัก <laughs> เราเว้นเริ่มใหม่อีก
อ๋อหยุดพักก่อนเนาะ ค่ะแต่วันนี้เป็นวันพระนะพี่เนาะ
จากวันพระวันพระใหญ่ด้วยเนาะ
พระใหญ่ค่ะแต่พี่ก็มาขอโชคตัวนี้ก็ได้เนาะ
อืม อืม ก็ ยังไม่ฝันยังไม่อะไรด้วยงวดนี้ก็ฝันแล้วแหละ แต่ก็ ที่ว่าฝันเห็นครูกับเลขเดียวกันเลขที่ว่า
เลขเดียวกันค่ะ กับ
ครูครูมันจะมีห้ามีหกมีเก้าว่างี้
มีเก้าเพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะพี่เนาะจ้ะ
เอออันนี้มาแปด อืม เป็นเลขที่เราฝันงวดก่อนด้วย
จ้ะ
ที่ฝันเห็นรอสิบแล้วก็มาสองครั้ง คิดว่างวดที่ฝันไม่ออก ก็น่าจะออกงวดนี้ว่างี้
ค่ะ ช่วงที่พี่ฝันตอนนั้นก็คือเก้าหกศูนย์เนาะ
อืม
ค่ะ
เพราะเลขมันเยอะไงก็เลยก็เลยบอกว่าโอ้เลขมันเยอะ ยังไงถ้าออกมันก็จะออกแค่เลขเดียวว่างี้
จ้ะ แต่แต่ในวันนี้พี่
<laughs> ก็มาเลขเลขที่เลขเดิมอีกเนาะ
จ้ะ ในเมื่อกี้นะคะที่พี่อ่า ขอพญาบึ้งแล้วพี่นั่งสมาธิว่ายังไงนะคะ
<laughs> ก็เห็นไฟ
อ๋อนั่งสมาธิแล้วเห็นไฟออกจาก
อืม ก็ว่าขอให้มันตรง อยากได้อันตรงเนาะอยากได้อันถูก
อ๋อ อ๋ออยากได้ตรงๆ พี่ก็ขอว่าอยากอยากได้ตัวที่ถูกใช่ไหมคะ
อืม
ตอนแรก ตอนแรกเขาก็ขึ้นมาแล้วนะคะพญาบึ้งก็คาบขึ้นมาแล้ว
อืม
แต่ทีนี้พี่นั่งสมาธิ แล้วก็ พี่ขอว่ายังไงนะคะขอตัวที่ถูก
ขอตัวถ้าแม่เอาออกมาให้ขอให้เป็นตัวถูกว่างี้ เขาก็เลยหยุดไปช่วงหนึ่งเนาะ
อืม ค่ะ
จ้ะ
คือเขาหยุดหยุดหยุดแล้วก็ลงไปข้างล่างอีกครั้งหนึ่ง
รอเวลาอืม ตอนแรกเขาจะเอามาให้แล้วแหละ ก็เลยว่า ขอ อยากได้เร็วเขาก็เอามาให้เร็ว
จ้ะ
จ้ะ
แต่อันนี้อยากได้ถูก
อยากได้ถูกตัวมันแม่น
<laughs> เออ
เขาก็เลยกลับไปอีกรอบ
เขาก็เลย
เออ
กลับไปอีกรอบ
<chuckles>
เริ่มใหม่เออ
หนึ่งเนาะค่ะจริงค่ะพี่
เออ
จ้ะเพราะว่าเราก็นั่งอยู่ตรงนี้เนาะ
ก็ ถ้าขอเร็วเขาก็ให้เร็ว แต่ว่าอันนี้เรา
จ้ะ
ก็ว่าอยากได้เร็วด้วย แล้วก็อยากได้ถูกด้วย ก็เห็นมากันเนาะ
จ้ะมาจนค่ำแล้วค่ะนี่ตอนนี้เนาะ
มืด ตั้งจากเออมาจนค่ำ ก็เห็นใจ
ตอนนี้ก็สองทุ่มจะสามทุ่มแล้วเนาะพี่เนาะมาตั้งแต่หัววัน
เออ ก็เห็นใจนักข่าวก็เลยขอ
จ้ะ
เออมาแล้วก็ให้ได้อันถูก
กับพี่ที่นั่งสมาธิเมื่อกี้ก็มีอาการแบบ
อืม
อ่าเหงื่อออกเหงื่อแตกเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ทั้งๆที่อากาศก็ไม่ได้ร้อนเลยเนาะ
ใน อากาศเย็นค่ะอากาศ
อืม
อากาศเย็นสบเย็น
เย็นมาก
เย็นใช่ไหม
ค่ะเพราะว่าที่สวนยางเนาะ
จ้ะ
เมื่อกี้นั่งร้อน
มืดด้วยเนาะพี่เนาะ
ร้อนมาก
ค่ะ แอดมณีมาก็ไกลนะคะท่านผู้ชม
อยู่ๆร้อน
ไม่ใช่ใกล้ๆนะคะ
ตอนแรกกี
อดทนนะคะอดทน
กีจะเอาออกมาให้แล้วเนาะเร็วแต่เรา
จ้ะ
ค่ะ
เราว่าเร็วก็ขออันถูกนั่งอีกรอบ
แต่เขาก็ยังว่า
ใช่
ขออันถูก
ใช่
ขี้จ
เขาก็เขาก็เลยอ่ากลับคืนไป
อืม
กลับไปเอา
แล้วก็เอาเอาตัวที่ถูกเหมือนที่พี่นั่งสมาธิ
อืม
พี่ขอเนาะ จ้ะ
อยากได้ถูก
ก็เลยนานหน่อยนะคะท่านผู้ชม แต่แอดมินีก็สู้นะคะ แล้วก็ทนนะคะ จากอ่า บ้านขยองมาที่
อืม
สวนยางนี่ก็หลายกิโลนะคะ ไม่ค่อยชัดเลยค่ะพี่ จะ จะให้ท่านผู้ชมนะคะ ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จะ
ส่องอีกรอบ
เออเออเออได้ไหม
จ้ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
เห็นไหม
ตัดเล่นเอานะคะ เพราะว่า ตายายพญาบึ้งนะคะ ก็ เอามาให้สี่ตัวนะคะ
ก็ เอาไปหกศูนย์แปด แล้วก็เอาหกศูนย์ห้าเออแปดเออจับเอาจับคู่เอาชอบ
จับคู่เอาเนาะพี่เนาะจับคู่เอาค่ะ จับคู่เอานะคะ ท่านผู้ชม
เลขมันก็อยู่อยู่แค่สามสี่ตัวนี่แหละ
จ้ะหกศูนย์ห้า แล้วก็แปดนะคะ
อืม
ถ้าตัดเล่นก็สามตัวก็หกศูนย์ห้า
แต่มีศูนย์ตรงกลางเนาะ
แปดศูนย์ห้า หกแปดห้านะคะท่านผู้ชมแล้วก็
อืม
ห้าศูนย์แปด
ศูนย์อยู่ตรงกลางอ่ะ
แปดศูนย์หกนะคะ อย่าลืมนะคะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ
แปดกับสามเหมือนกัน
อืม
แปดกับสามก็ตัวเดียวกันเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
จ้ะ
จ้ะ
ก็ตัดหน้าตัดหลังเอานะคะ ท่านผู้ชม อ่างวดนี้นะคะ งวดแรกนะคะกับ อ่าพญาบึ้งนะคะ ที่แอดมินีมาขอนะคะ ดูสวยมากนะคะ ท่านผู้ชม
อยากได้อันถูก
ใหญ่กว้างนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกพอดีเลยนะคะ
ขอเร็วก็
เพราะว่าคุณพี่นะคะ ก็มาขอตรงนี้ก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ขออีกเนาะพี่เนาะเพิ่งเริ่มงวดนี้นะคะ
อืม งวดที่แล้วไม่ได้ขอ
งวดหนึ่ง
เว้นไปงวดหนึ่ง
เริ่มอ่าเริ่มงวดหนึ่งมีนาคมนะคะ งวดแรกค่ะกับช่องมณีนะคะ channel นะคะที่ได้ อ่ามาขอในวันนี้นะคะ
ที่แล้วไม่อยากมาทำเลย กี่ปวงนะยังเหมือน
อืม อ๋อ
ให้เขา
เขาไข่
เราก็อยู่ๆเราก็ไม่ไม่อยากเอออยู่ๆเราก็ไม่อยากมาทำเองนะ
เขาท้องเนาะพี่เนาะ อืม ค่ะ อันนี้คืออันนี้วันนี้คืออยากทำใช่ไหมคะ
ไม่ไม่อยากเอาอ่ะ ก็ว่าอยากแหละ
หนู
วันนี้
ก็
น่ะอยากทำหนู
อยากเนาะ
เออก็คิด
หนูน่ะอยากทำ
ก่อนที่ทางนี้จะโทรมาก็คิดอยู่เอ๊ะทำไมวันนี้นักข่าวไม่มีใครมาทำหวยว่าจะแอบทำอยู่คนเดียว
อ๋อใช่ไหมคะ
นะ
เออ
<laughs> แอบไม่
แต่ก็เป็นเวลาเหมาะเจาะพอดีนะคะ
เหมาะเจาะกับอ่าสามช่องนะคะมานะคะ
เออ เออ
ในวันนี้นะคะท่านผู้ชม
ไม่ตั้งใจว่าถ้าไม่มีใครโทรมาก็จะแอบทำไม่โทร